เนาะ ลงทุนหุ้นจีนแบบไหนให้ปลอดภัยเนี่ยผมเคยไปลงจีนรอบหนึ่งแล้วโดนโดนโดนโกงเนาะ ผมไปลงหุ้น China Biotech เพื่อนผมเป็นเซียนหุ้นที่เก่งหนึ่งห้าของประเทศเนาะ เขาดูงบทุกบรรทัดดูงบอย่างละเอียดงบกระแสเงินสดที่คนบอกว่า งบการเงินงบกำไรขาดทุนคือความเห็นแต่งบกระแสเงินสดคือของจริง สรุปที่เมืองจีนมันก็ไม่จริง นะมันไม่มันมันสามารถแข่งจนไม่จริงได้แล้วกันแล้วบินไป company visit ไปดูโรงงานไปดูร้านค้าเขาก็เช่าให้เราดู ไม่ใช่ของจริงอีกสุดท้ายมันไม่มีอะไรจริงเลยนะ ผมขาดทุนไปสี่ล้านกว่าบาท เสียใจแบบว่าเสียใจมากเพราะตอนนั้นเงินยังไม่เยอะยังยังไม่ได้มีเงินมากอ่ะโอ้ขาดทุนไปสี่ล้านกว่าบาท นอนนอนอยู่อ่ะอยู่ๆน้ำตาแม่งก็ไหลนะเหมือนเป็นของใครสักคนหนึ่งไม่ไม่คิดถึงใครไม่ได้เสียใจเลยอยู่ๆน้ำตาแม่งก็ไหลแม่งเสียดายตังค์ กูไม่น่าเลยใช้น้ำไบโอติกแล้วกลัวเลยกลัวจีนตั้งแต่วันนั้นอะแต่สุดท้ายก็เห็นโอกาสก็อยากกลับมาแต่กลับมาใหม่ละ มีโอกาสฟังคุณตัน สัมภาษณ์ทีวีคุณตันอิชิตันเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหุ้นจีนเลยนะ แต่ผมรู้สึกว่าผมได้อะไรจากการสัมภาษณ์นั้นเพราะคุณตันเนี่ยประสบความสำเร็จในการซื้อที่ดินมากเลยอะซื้อยังไงล่ะครับถึงกำไรทุกที่ โอ้ยง่ายเลยกลยุทธ์การซื้อที่ดินผมนี่ง่ายมากกลับบ้านไปเนี่ยผมเล่าให้เมียผมฟังว่าที่อยู่ตรงไหนเมียผมต้องนึกออกทันที อ๋อมันก็ซื้อแต่ที่ที่เด่นชัด แล้วก็เห็นแน่นอนเมียถึงนึกออกถูกไหมไม่ต้องเลี้ยวเข้าซอยเยอะมันต้องบอกอ๋ออยู่ตรงทองหล่อซอยแปดหัวถนนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะเออก็ต้องพูดแล้วแบบเดี๋ยวเขานึกออกเลยผมคิดงั้นตอนนี้ ถ้ากลับไปลงจีนอีกครั้งหนึ่งผมจะลงทุนหุ้นที่มันเห็นชัด แล้วผมบอกใครทุกคนจะต้องไม่ต้องถามผมอีกว่ามันคืออะไรเหรอครับนึกออกไหมผมจะบอกเสี่ยวมี่ทุกอ๋อเสี่ยวมี่เหรอครับ trip dot com อ๋อ trip dot com Miniso ทุกคนต้องแบบว่ารู้ว่าแม่งคืออะไรโดยไม่ต้องอธิบายแล้วแต่เดี๋ยวจะอธิบายว่าวิเคราะห์ยังไงเฉยๆแต่หมายความว่าถ้า ถ้ามันพูดหรือ identify ได้ชัดขนาดนั้นน่ะการจะโดนโกงน้อยไหมฮะ มีธุรกิจจริงแน่นอนมีของจริงแน่ๆแค่เราจะประเมินว่าแพงถูกกลยุทธ์เป็นยังไงเขาจะ ได้ market share จากคนอื่นหรือ disruption คนอื่นได้มากขึ้นหรือเปล่าอันนี้เป็นปัญหาเนาะ ก็ต้องมีความสามารถทางการแข่งขันที่โดดเด่นนะครับ หรือการแข่งขันน้อยอันนี้หลายคนจะไม่ค่อยได้พูดถึงเพราะว่ามันพูดยากและมันวิเคราะห์ยากและมันต้องมั่วเยอะเพราะเรายังไม่รู้ว่าการแข่งขันข้างหน้าเขาจะใช้ท่าอะไรในการสู้กันเราต้องของเรามาเองและจินตนาการแล้วก็เข้าใจ เจ้าของประมาณหนึ่งว่าเจ้าของอ่ะเขาอยากไปไหนก่อนจริงๆการลงทุนหุ้นมันแค่นี้นะ คุณอ่านให้ออกว่าองค์กรนี้อยากไปไหนก่อน ถ้าคุณไม่รู้ว่าเขาอยากไปไหนเนี่ยคุณไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นนะเพราะคุณต้องรู้ก่อนว่าเป้าเขาคือจะไปเท่านี้เขาจะทำเรื่องนี้ สิ่งที่สองที่ต้องวิเคราะห์คือ มึงมีความสามารถจะไปไหม บางคนมันอยากไปนะ แต่มันไปไม่ถึง องค์กรมันไม่เข้มแข็งพอ แบรนด์มันไม่ดีพอ ผู้บริหารไม่เก่งพอ อ่านตลาดไม่ขาดพอหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของทรัพยากรละว่าคุณอยากไป คุณมีศักยภาพจะไปถึง คุณมี funding คุณมีวิธีการจัดสรรเงินลงทุน หรือ business model คุณอะถึงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าบางบริษัทเงี้ย cash cycle ติดลบตลอด แล้วบอกจะโตเยอะๆ เราก็ต้อง aware แล้ว อย่างเช่น Stark เงี้ยบอกจะโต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  แต่ว่า cash cash flow คุณเป็นลบห้าหกปี ไม่ปันผลเลยนะ ยังเป็นลบห้าหกปีอย่างเงี้ย มันก็รู้อยู่แล้วว่ามีอะไรบางอย่าง เราไม่รู้ชัดหรอกว่าเขาโกงหรือเปล่า แต่เรารู้แล้วว่าบริษัทนี้มันไม่เหมือนบริษัทอื่นนึกออกไหมคือมันไม่เหมือนบริษัทอื่นอะไรเงี้ย มีอะไรแปลกๆอยู่อะไรเงี้ยนะครับ valuation ต้อง discount เพราะมันอยู่ไกล อยู่ไกล เราจะไม่ซื้อของพรีเมียม
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
เวลาไปลงทุนประเทศ ผมลงทุนต่างประเทศมาสี่ปีนะครับ ไม่เหมือนอะไรที่เราลงในประเทศไทยเลย ประเทศไทยบอกงบดีแล้ววิ่ง ต่างประเทศงบดีบางทีไม่วิ่ง งบดีบางทีลง เขามองไปที่ภาพกิจการ ภาพการแข่งขัน โอกาสในการ penetrate ตลาด เขามองที่กลยุทธ์ เขามองที่การเปิดตัว product ใหม่ เขามองเขามองอย่างอื่นอ่ะเขาซึ่งเขาถูกวิธีการซื้อธุรกิจคือการมองแบบนั้น ไม่ใช่มองงบที่ผ่านไปแล้วใช่ปะแต่คนไทยคืออ่าไม่รู้งบดีลุยอะไรอย่างเงี้ยกระดอยกันไปก็ว่ากันไปหมุนกันไปเรื่อยๆเป็นวิธีคนไทย แต่ถ้าเอากลยุทธ์เนี้ยแล้วไปดูที่ต่างประเทศเราแพ้เลย เมื่อไหร่ภาพตรงนั้นไม่มีโอกาสงงมามันต้องมัวมัวมันต้องมึนๆเมื่อไหร่ที่มันชัดดูแล้วชัด พูดแล้วสบายใจถือแล้วมั่นใจ คุยใครใครๆก็ชอบ ส่วนใหญ่เตรียมตัวนะฮะเตรียมตัวมันจะอันตรายบางทีมันไม่ได้บอกว่าไม่ขึ้นนะมันขึ้นแต่มันไม่เปลี่ยนชีวิตละ เราไม่ได้มาลงทุนเพื่อสิ่งนี้แล้วเมืองนอกมันอันตรายมากอ่ะมันอันตรายจนที่เรียกว่า ผมเคยลงทุนหุ้นจีนด้วยเงินเยอะ แล้วกำไรเยอะ แล้วมันลงมาจนขาดทุนอ่ะ ผมไม่รู้จะคุยกับใครอ่ะ คุณเข้าใจความหมายปะคือถ้าคุณลงทุนหุ้นไทยอ่ะ คุณยังมีอ่าไม่รู้ว่าผู้บริหาร ไอ อาร์ นักวิเคราะห์อะไรเออยังโทรไปคุยกับเขาว่าเกิดอะไรขึ้นครับ คุณจะทำยังไงครับ ต่อให้คำแนะนำจะได้ไม่ผลไม่ได้ผลนะ มันยิวมันฮิวใจประมาณนึง แต่ตอนผมลงทุนหุ้นจีนแล้วมันลง แล้วผมหาข่าวไม่ได้ ผมหาอะไรไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห มันมันงงอ่ะ มันผมอธิบายไม่ถูกกูจะซื้อเพิ่มดี จะทำอะไรดี หรือจะยังไงไอ้ยังไง มันมันเหมือนมันมีความสับสนและเครียดขึ้นนะครับ เพิ่มเติมอีกสองข้อนี้จะไม่เหมือนหุ้นที่ประเทศอื่นเนาะ ต้องเอาอันที่รัฐบาลจีนสนับสนุนด้วย แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงในการควบคุมราคาเหมือน เอส เอ็ม ไอ ซี ที่ผมพูดไปแล้วอะรัฐบาลจีนสนับสนุน แต่ผม assume ว่านะเขาจะถูกควบคุมราคาทำให้ gross margin อะมันไม่ได้กำไรเยอะ ไม่ขาดทุนหรอก แต่มันจะไม่ได้โตเยอะๆ เราต้องการหา outstanding growth เพราะนั้นมันอาจจะไม่ใช่ อีกตัวที่ผมเล็งอยู่คือ แคท แอล แต่ผมกังวลเหมือนกัน ยังดูอยู่ ยังดูอยู่แต่ แคท แอล นี่มันเป็นของเอกชน ไม่ได้เป็นของรัฐบาลถือหุ้น คิดว่าบริษัทลักษณะนี้เขาน่าจะไม่มา control margin แล้วเทคโนโลยีกับต้นทุนของแบตเตอรี่ แคท แอล เนี่ย เทคโนโลยีอาจจะนำคนอื่นสักปี สอง ปี แต่ต้นทุนอ่ะผมว่านำคนอื่นอยู่ สี่ห้า ปีหมายถึงทุกคนจะผลิตแบตเตอรี่ต้นทุนเดียวกับ แคท แอล อ่ะผมว่ายาก ผมว่ายาก ให้ขนานนามผมเคยพูดไปว่ามันเป็น NVIDIA แห่งวงการ อี วี นึกออกไหมมันคือมันก็ผลิตชิ้นส่วนสำคัญที่ทุกคนต้องใช้อะไรเงี้ยนะครับ อนาคตใครจะรู้อาจารย์วีบอกว่าเดี๋ยวรถมันขับด้วยตัวเอง ถ้ามันขับด้วยตัวเอง มันอาจจะกินไฟเยอะขึ้นก็ได้ มันอาจจะต้องการแบตเตอรี่ มันอาจจะต้องการอะไรสักอย่างที่เยอะขึ้นก็ได้ ซึ่งผมก็ใช้เทสลาเหมือนกันนะ แต่ก็คิดว่าสิงหาคมนี้เขาเปิดตัว Full Self Driving อันนี้น่าสนใจ ผมผมซื้อพร้อมอาจารย์วีแหละ ผมซื้อก่อนอาจารย์วีสองเดือน ซื้อเสร็จก็เลยเชียร์อาจารย์ซื้อ และให้อาจารย์ Self Driving ด้วย แล้วผมยังไม่ซื้อ ผมรอดูก่อน <laughs> แม้อาจารย์เป็นผู้ใหญ่ เราจะไปใช้ตัดหน้าตัดตาไม่ดีใช่ไหมฮะ ให้อาจารย์ใช้ก่อน พออาจารย์มันยังไม่ work เราบอกกูรอก่อน สองแสนกว่าบาทยังไม่ต้องจ่าย <laughs> สองแสนสี่นะครับ ผมก็เลยซื้อไปแค่ตัวเลยวะแสนสองหมื่นกว่าบาทอะเรียก อี เอ พี หรืออะไรไม่รู้ มันมันเป็นตัวกลาง มันมีมันมี Full Self Driving กับไอตัวเปลี่ยนเลนอัตโนมัติกับเข้าช่องจอดช่วยช่วยจอดอะไรเงี้ย ก็ซื้อแค่แสนกว่านะครับ ไม่อยู่ในเรดาร์ของสงครามการค้ากับสงครามเทคโนโลยี เพราะผมเชื่อว่านับจากนี้นี้จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อเมริกาเนี่ยวิธีคิดมันคือไม่ยอมหรอกครับ เดี๋ยวบี้เข้ามายิ่งใกล้ยิ่งยิ่งเดือด ยิ่งใกล้ยิ่งแบบเขาเรียกไงร้อนตัว แล้ววิธีเขาเขาถ้าคุณไปดูประวัติศาสตร์อเมริกาคือล้มกระดานตลอดนะ คือเขาชอบล้มกระดาน เขาชอบแบบอ้าวปึ้งทำสงครามยุคนนั้น ยุคนนี้ ไกลแค่ไหนก็ยุ ผมถามว่าเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ เวียดนามเหนือเวียดนามใต้ ใครครับ ใครทำให้มันเกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่อเมริกามันก็อเมริกาทั้งนั้นอ่ะ ก็คือมีมีคนอยู่เบื้องหลังเนาะว่าจะให้มันเกิดความไม่สงบนู่นนี่
ดูวิดีโอฉบับเต็มได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack คอร์สการลงทุนที่เข้มข้นกว่า ห้าร้อย วิดีโอ พร้อมดาวน์โหลด พี ดี เอฟ เนื้อหาการลงทุนกว่า สี่ร้อย ไฟล์มากกว่า สองหมื่น หน้า ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์